เฮ้ย
ผมงงจะไปแลกซีนหนึ่งแทนแล้วเดี๋ยว
ผมอารามแถบแล้วกูหนีแล้วไอ้เหี้ย
เพราะว่า
เฮ้ยเหี้ยควายเอ้ย
กูตายด้วยเลยกัน
ทำไมอะเกิดอะไรขึ้นวางระเบิด
มันอาร์มแถบแล้วมันก็เหยียบเอง
<laughs> ไหนบอกจะแก้แค้นเขาไง ตรงไหนอะไปแซดหนึ่งใช่ปะ
แค่สาม
อุ้ย
เวกับ ฮีโร่เทวดาโอ้ย
เฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้เหี้ยยืนทำเหี้ยไอ้สัสฮีโร่เหี้ยอะไร
มันลุกเองมันลุกเองไอ้เหี้ย
มันเดินมา
มาแน่นอน
ยิงมันยิงมัน
ยิงอยู่ยิงอยู่ หมดแม็ก
ไอ้เหี้ยมันยิงกู
โอ้ครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันกระโดดได้แค่ไหนสัส เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ หนักปืน
มันมาแล้ว
ว้าย
ตายแตกไอ้เหี้ย เออ เออ
เสียวเสียว เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ให้เพื่อนตื่นเต้นเล่นแต่ไอ้เหี้ยการพา
แล้วอยากตื่นเต้นมากกว่านี้อีกอะอยากตื่นเต้นมากกว่านี้อีกอะ
เอาดิไปดิไปดิ
ไม่ได้เปิดไม่ได้
เดี๋ยวกูขี่รถโฉบแล้วกูยิงให้นะให้
ไม่ทันโฉบ
เฮ้ยกูยังไม่รู้ไปไหน
ไหนมีแต่ขาดแต่แบต
ไหนเพียบมาเอาไปดิ
ข้างบนมีอะไรไหม
ข้างบนดูเอาดูตู้ปืนนะข้างล่าง
โห
กัน
ว่า
มึงเห็นกล่องหน้าประตูปะ
ทำไม
มึงอยู่
เห็นกล่องหน้าประตู
คือกูจะบอกว่าไม่มีไอ้เหี้ยที่ไหนเอากล่องมาวางไว้หน้าประตูแบบอย่างนั้นน่ะกูว่ามันต้องมีอะไรกูกำลังจะพูดอย่างนั้น
กล่องหน้าประตูไหน
ตายคู่เลยสัส
มันมีอยู่ตอนที่ เฟอร์ ไปหาบ้านพ่อไอ้
เฮ้ยกูบิน บ้านผีปอบไอ้เหี้ยกูบอกเลย โอ้ยรถบินไอ้เหี้ยเอ้ยแฮร์รี่พอตเตอร์ ใครเห็นบ้างวะตะเกีย
ลอยเลย
รถบินครับช่วยกูด้วยรถกูบิน
พี่ออกรถเลยออกรถ
ไอ้เหี้ย
ทำไมรถกูบินได้วะ
ได้เอสบัสเป็นอย่างนี้เหรอวะไอ้เหี้ยน่าสนใจกว่า
รถกูบินได้ไงอะ เฮ้ยเอ้ยรถกูบินเฮ้ยรถกูบินอีกแล้วเย้ย
มึงหยุดขับที
เฮ้ยบินอีกแล้ว ดึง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  ดิฟดิฟดิฟ ไปเลยลูกพ่อไปไคเซอร์ เอาไอ้เหี้ย
เรียบร้อย ติดล้อติดล้อ
ต้องหามุมดีๆหามุมดีๆ เฮ้ยดีละเริ่มดีเริ่มดีบิน
เหี้ยไอ้เคใครตกไปวะ
บิน บิน บินเร็ว โอ้ยเย้ยไอ้เย้ย
อุ้ย
ไอ้เย้ยโอ้ยเย้ยโอ้ย
ระเบิด ตัดระเบิด
โอ้ยโอ้ยด้วยโอ้ยด้วยโอ้ยเบเบด
โอ้ยบินมาอีกฝั่งเลยนะโอ้
โอ้ย บินมาไหนเนี่ย
อีกฝั่งเลยฝั่งสะพานอ่ะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยเย้ยโอ้ย
อุ้ย
รถตกน้ำหนีแล้ว
น้ำ
โอ้ยเหี้ยตาย
รถ
อะไรครับเนี่ย